ต่อไปเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดหนูไอริณนะเมื่อวานวันเกิดหนูไอริณหนูไอริณไปฉลองอยู่บ้านคุณปู่คุณย่าตอนเช้ามา คุณยายก็มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์เอาหลับตา หลับตาก่อนนะคะมาเดี๋ยวคุณยายพาออกไปดูหลับตาเดี๋ยวคุณยายออกไปดูนะคะให้หนูไอริณเปิดเองไอ้หนูไอริณสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ
ไอริณตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไปดูสิคะวางอยู่บนโต๊ะ ค่อยๆเปิดนะ ค่อยๆเปิด อย่าเพิ่งนะคะ หลับตา หลับตาก่อนเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ของจากคุณยายหนูไอริณนะคะอ้าว
One, two, three, four.
ดูสิคะเอาวางก่อนวางตุ๊กตาก่อนดูสิคะมีอะไร เฮ้ยพรุ่งนี้จะไปเรียนแล้ว อุ้ยเซอร์ไพรส์อะไรชอบไหมคะ เฮ้ยมันคืออะไร มันคืออะไร
กระเป๋านักเรียน
ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะชอบขอบคุณคุณยายก่อนสิคะพรุ่งนี้ไปเรียนโอ้ยมันมีอะไรลูกใช้เป็นไหม ใช้เป็นโอ้ลากด้วยโอ้กระเป๋าลากด้วยโชว์เพื่อนๆก่อนโชว์เพื่อนๆก่อน บอกเพื่อนๆที่สวยไหมคะ แต่พรุ่งนี้หนูไอริณจะไปโรงเรียนแล้วเปิดโรงเรียนแล้วหลังจากที่
จะดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างดูสิคะเปิดเป็นไหมคะ เปิดเป็นมันมีซิปด้วยชอบไหมคะลูก ว้าว ชอบไหม โอ้ ว้าวมีอะไรไหนมีอะไรโอ้โอ้ ว้า อ้าวไม่มีอะไรเลยเอาไปใส่กระเป๋าไปโรงเรียนนะคะลูกเอาบ๊ายบายเพื่อนๆกันบ๊ายบายเพื่อนๆกัน พบกันคลิปหน้าค่ะ